สุดยอด 5 อาชีพที่ไม่เหนื่อย ที่ใครๆก็ใฝ่ฝัน คุณอยากทำอาชีพไหนล่ะ พระสงฆ์ ผมเคยเป็น CEO ที่เครียดจัด นอนวันละ 4 ชั่วโมง จนกระทั่งผมพบทางสว่าง ตอนนี้แค่สวดมนต์ นั่งเฉยๆ รับปัจจัยถวายจากศรัทธาชน แล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งพิจารณาความว่างเปล่า สบายกว่าบริหารบริษัทร้อยเท่า ตำรวจ ผมเคยตรวจเอกสารจนตาบอด แต่ตอนนี้ผมแค่ยืน หรือไม่ก็ขับรถเปิดไฟวับวับรอบเมือง เงินเดือนก็มาตามระบบ และถ้าคุณรู้จักวิธีการพูดคุยที่ถูกต้องกับบางสถานการณ์ รายได้ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่เงินเดือน นักการเมืองท้องถิ่น แต่ก่อนผมหลังขดหลังแข็งแบกอิฐ ตอนนี้ผมแค่เซ็นอนุมัติโครงการ เซ็นรับเงินบริจาค เซ็นเอกสาร งานหนักที่สุดคือการคิดว่าจะทำหน้าอย่างไร ให้น่าเชื่อถือเวลาพูดถึงผลประโยชน์ของประชาชน ขอทาน ตอนเป็นนักเขียนต้องคิดพล็อต ต้องพิมพ์ ต้องแก้ ตอนนี้แค่นั่ง ใส่เสื้อผ้าเก่าๆสักชุด ทำสีหน้าเศร้าๆ พูดประโยคเดิมๆซ้ำๆ คนใจดีบางคนให้เงินมากกว่าค่าลิขสิทธิ์นิยายที่ผมเขียนทั้งปีเสียอีก เจ้าของที่ดินมรดก งานของผมคือการตื่นนอน ตรวจสอบบัญชีธนาคาร และรอจนถึงวันครบกำหนดจ่ายค่าเช่าที่ดินแปลงใหญ่ที่ปู่ทิ้งไว้ให้ ผมเหนื่อยนะ เหนื่อยที่จะคิดว่าจะเอาเงินไปซื้ออะไรดีในสุดสัปดาห์นี้ พวกเขาดื่มฉลองให้กับความไม่เหนื่อยของตัวเอง แต่ในแววตาของแต่ละคนกลับมีความว่างเปล่าซ่อนอยู่ลึกๆ